ถ้าคุณต้องยืนหยัดเพียงลำพังกลางสนามรบ ถูกล้อมด้วยศัตรูนับพัน แต่หัวใจของคุณยังคงเด็ดเดี่ยวไม่หวาดหวั่น นี่คือเรื่องราวของเคาทู ชายผู้ที่แม้แต่ตำนานสามก๊กก็ยังต้องเอ่ยถึง ผู้ที่ยืนเคียงข้างโจโฉไม่เคยถอย และยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความภักดีและความกล้าหาญตลอดกาล เขาคือเคาทู หรือที่รู้จักกันในนาม แม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่แห่งวุยก๊ก แล้วเขาคือใคร เขามีชีวิตแบบไหน ทำไมถึงเป็นหนึ่งในตำนานที่ถูกพูดถึงแม้กาลเวลาผ่านไปหลายร้อยปี ไปฟังพร้อมกันเลย ชีวประวัติของเคาทูอย่างละเอียด เคาทู หรือชื่อรองว่า จื้อเหิง เกิดราวปี คศหนึ่งร้อยหกสิบแปด ที่เมืองเพ่ย ปัจจุบันคือมณฑลเจียงซู ในครอบครัวขุนนางที่ใกล้ชิดกับตระกูลโจ เขาเติบโตท่ามกลางความวุ่นวายของปลายราชวงศ์ฮั่น การก่อกบฏ การแย่งชิงอำนาจ และความวุ่นวายที่ทำให้ชายหนุ่มธรรมดากลายเป็นตำนาน ว่ากันว่า เคาทูในวัยเด็กเป็นคนกล้าหาญเด็ดเดี่ยว รักการฝึกศิลปะการต่อสู้ ไม่ว่าจะขี่ม้า ยิงธนู หรือใช้ดาบและทวน เขาฝึกฝนตนเองจนได้รับความไว้วางใจจากโจโฉ และในช่วงปี คศหนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เขาได้เข้าร่วมกองทัพของโจโฉเป็นครั้งแรก ในขณะที่โจโฉเริ่มสร้างฐานอำนาจเพื่อรับมือศัตรู อาวุธคู่ใจและบุคลิกของเคาทู เคาทูเป็นผู้เชี่ยวชาญการใช้ทวนยาวและดาบใหญ่ ทวนของเขาหนักและยาวพิเศษ ส่วนดาบใหญ่ก็คมกริบและทนทน ทำให้เขาเป็นแนวหน้าที่ศัตรูต่างหวาดเกรง นิสัยของเคาทู ภักดี เด็ดเดี่ยว กล้าหาญและซื่อสัตย์ แม้ต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่มีกำลังเหนือกว่า เขาก็ยังยืนหยัดไม่เคยหวั่นไหว ข้อดีของเขาคือความจริงใจและการตัดสินใจรวดเร็ว แต่ข้อเสียคือความใจร้อนบ้าบิ่น วีรกรรมและศึกสำคัญในชีวิตเคาทู ในศึกกวนตู้ เขาเป็นกำลังสำคัญที่โจโฉพึ่งพา ในศึกหับป๋า เขาต้านทานกองทัพซุนกวนแม้กำลังน้อยนิด และในศึกเตียนจิน เขานำทัพบุกฝ่าวงล้อมพลิกเกมรบจนได้รับการยกย่อง ภาพลักษณ์ของเคาทูในสามก๊กฉบับนิยาย แม้ในประวัติศาสตร์จริง เขาจะยิ่งใหญ่ แต่ในนิยายสามก๊ก บทบาทของเขากลับถูกลดลงเมื่อเทียบกับเตียวเลี้ยวหรือจูล่ง แต่สิ่งที่ยังคงอยู่คือภาพของนักรบผู้ภักดีและสู้จนหยาดสุดท้าย กลยุทธ์การรบของเคาทู เขาใช้ภูมิประเทศ การซุ่มโจมตี และตัดเสบียงศัตรูทำให้สามารถพลิกสถานการณ์ แม้ถูกศัตรูล้อม นี่ไม่ใช่แค่ความแข็งแกร่ง แต่ยังแสดงถึงความเป็นนักวางแผน เบื้องหลังความคิดและปรัชญาการใช้ชีวิต เคาทูยึดมั่นในความภักดี ความกล้าหาญ ความซื่อสัตย์ เขาเชื่อว่าการเสียสละเพื่อส่วนรวมสำคัญกว่าผลประโยชน์ส่วนตัว เขารู้จักยอมรับข้อจำกัดของชีวิต และเรียนรู้จากความผิดพลาด นี่คือปรัชญาที่คนรุ่นใหม่ควรเรียนรู้ การเปรียบเทียบกับขุนพลคนอื่นในยุคสามก๊ก เมื่อเทียบกับเตียวเลี้ยวหรือจูล่ง แม้เคาทูอาจไม่เด่นในนิยาย แต่เขาคือแม่ทัพผู้ยืนหยัดแนวหน้า และเป็นเสาหลักของวุยก๊ก เหตุการณ์เล็กๆ ที่ไม่ถูกเล่าในประวัติศาสตร์หลัก เช่น การช่วยชีวิตเพื่อนร่วมศึก การฝึกฝนในค่ายที่ทำให้เขาเป็นที่รักของทหาร บทสรุปและข้อคิดจากชีวิตเคาทู เคาทูไม่ใช่แค่แม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ แต่ยังเป็นตัวอย่างของความภักดี ความเสียสละ และความกล้าหาญ เขาสอนเราว่า อย่ายอมแพ้ต่ออุปสรรค จงซื่อสัตย์และจริงใจต่อหน้าที่ และจงจำไว้ว่า ความภักดีต่อผู้อื่น คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ ถ้าคุณชอบเรื่องราวของเคาทู อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวน่าสนใจในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ